ไม่เลย เมื่อกี้ทำยอดเท่าไหร่นะเมื่อกี้เท่าไหร่นะยอดเรา
400,000 กว่าบาทครับ
เกือบ500,000นะครับ ขายของเราเกือบ500,000เมื่อกี้ จ้างได้นะค่าตัวไม่แพง
เออที่เราที่
เดียวอันโปรโมชั่นเนี่ย
กระโดด
ส่งมาส่งอะไร
ยี่หลี
ในแชทแบบ ส่วนตัวถามเป็นมาได้ง่ายดอก
อันเก่า ส่งให้ฉันไป
จะเป็นคนที่ไปแคปไปคัดลอกมา
อันเดิมเหรอ
อันเดิม วันนี้ผมลงทุนจัดงานเองต้นทุนมา300,000กันแล้วป่ะขอบัตรออนไลน์ 2,000 ใบหน่อยได้ไหมนะพี่น้อง พอได้ขาลำโพง
ไปแล้วจ้าแม่บลักลิงเดี๋ยวกันมา
มันก็เลยเป็นลิงนางโป ก็เข้ามาเป็นอ่ะ นั่นเห็นปะล่ะ วันนี้อยู่กรุงเทพอีกสักครู่อยู่โคราช
เห็นไหมอ่ะ
แล้วพรุ่งนี้เช้ากลับมาหาโมเนี่ยอีก ขอวิ่งน้ำ
วันนี้กลับไปแล้วก็กลับมาอีก
มันก็กลับมาบุรีรัมย์
ไม่มันจะกลับไปบุรีรัมย์แล้วก็กลับไปอีกรอบหนึ่ง
มาป่ะ
ไปบอก
เดี๋ยวไปกันมา
FC ปักหมุดให้หน่อยเธอขายตัวนี่
มีคนไลน์แล้วเด้ ไปไหมจ้า
มาแล้ว
กดเข้าไปกันเลยเป็น อันนี้ไหม ดูดเงิน <laughs> ดูดเงินเข้าบัญชี
ระบบดูด
ระบบดูดเงินเข้าบัญชีไทยาลาดา
ดูดใครตี
ออก
เอาบอกเลยตีนี่เป็นเนี่ย
เอาเขาเอาออกแล้ว
เอาดูดออกไหมเก่งกว่าไหม
ขออนุญาตขายบัตรนะครับ ตอนนี้ในกลุ่ม 1,300 ใบแล้ว ทุนของเราวันนี้อยู่ที่ 2,000 ใบ FC ซอยบะเมอนี่ มึงไก่กูซอยสุยางให้เมื่อกี้กูเบิร์ดน้ำระดามปีน
ให้จุดมา
เดี๋ยวผมมาขายบัตร
ต้องแยกอันนั้นเป็นของลูกค้า
ของลูกค้าอันนี้ของเราเองของปากท้องของโตเกียว
หลายชีวิตอยู่
และวันนี้เซอร์ไพรส์คุ้มสุดคุ้มเอาไปเลย
ตะกี้แม่แซมกระดูกคุณแล้ว
คุ้มสุดคุ้ม วันนี้ เนทกาแฟ มาร้องเพลงปะทะโตเกียวมิวสิกผมจ้างมาอย่างได้มือนี่ มาสร้างสีสันมาสร้างความฮือฮา วันนี้งานเราเองผมจ้างตัวเองปิดล้อมสังกะสีแล้วก็ผมก็จ้างเนทกาแฟ โทรจ้างเมื่อคืนนี้เลยว่า มีคิวบอเมื่อคืนร้องเพลงแน่ เปิดใจให้ขี่เราแน่เปิดใจให้ขี่เราแน่ ภาพลักษณ์แย่ๆแน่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  ส่งรูปก่อนนะครับ โอ๊ยผ่ากับปิดตาไปดิพี่น้อง เหนื่อยไหมครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันนี้ น้องก้องวายุ กูเมื่อยอยู่ก้องกูขายตัวผู้เดียว มึงกับบ่ขายซอยกูมึงกับใครแต่คลิปเลี้ยวอยู่หันละ
เออจริงๆ
สั่งแต่อยู่หันละไปเหยียบเบรกก็บ่สกายอยู่หันละมึงนั่น
เด็กน้อยเราน่าจะช่วยกันหน่อย
เอาเหมือนเมื่อวานเนี่ยยูดีกับขายซอยไปพันใบพุ่นเด้อ
ส่งรูป
ส่งลิงก์ส่งหยังพุ่นเด้อ
เบาไส้เขาหลายเขาเบิ้งอยู่นั่นเขาอุตส่าห์เขามาเบิ้ง
โอ้ยอุตส่าห์เบิ่งเลยบ่
เออ
อุตส่าห์เบิ่ง <laughs> อุตส่าห์เบิ่งเลยบอก
บอกปะกล้องไหม กล้องมันสีเครียดเดย์เบาไส้เขาหลาย
โอ้ย รถสิบล้อกับเบอร์เท่าไหร่ยังเท่านั้นก็ได้คันเครียดนั่นก็ได้ ขายใส่พอเนี่ยลูกพอขายผู้เดียวพอแรงงานแปดเก่างานลูกลา พอสิขาดทุนเหมือนแรงนี่มันบ่หอดสองใหม่นี่ต้นทุนออนไลน์พอตรงนี้ได้ลูกพอต้องจ้างผู้บ่าวผู้ไทยเด้
นี่กาแฟอยู่นะ
เนี่ยกาแฟอีกบักเป็นแสน เหมือนแล้วมือนี่มาดามฟรีเหมือนแล้วเอาไปตุ๊บสิคะวง
แต่ย้อนดันมาดามฟิตนี่ล่ะ
โอ้
บาลานซ์
balance แต่ไม่ได้อะไรนะแม่ พี่น้องวันนี้คอนเสิร์ตนะครับใครเป็น FC เนกาแฟ ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียง FC เนกาแฟหน่อยพี่น้อง FC เนกาแฟ FC เบอร์ดี้ 3 in 1 ซื้อแล้วจ้าขอบคุณนะครับ ซื้อตอนนี้บาร์บี้ส่งลิงก์ให้14 ธันวาเจอกันวัดโคสานะคะ แม่กำลังซื้อตั๋วอยู่ขอบคุณนะครับ ใครซื้อตอนนี้ได้ซื้อกับพยาบาลฟินแลนด์ ได้รูปด้วยแต่บางทีอาจจะเห็นนิกกี้
ฮะ
เพราะว่านิกกี้ส่งช่วยอยู่
ส่งช่วยแล้วส่งรูปใคร
ลูกเจ้าของ
<laughs>
ยิ่งเขียวกิ๊กวีกอยู่แปลงได้ด้วยเขียวกระได
เป็นนโยบายบริษัทอดเอา
ศิลปินขายตัวใส่บอสบิ๊กแน่
ให้แอดมินไปนั่งอยู่หลังเวทีเลย อยากได้รูปใครคะเรากันแลกไหม
เรียนไปไทยเอาบ่
เอออ้าวเดี๋ยวเหรอ
เดินทาง5 ชั่วโมงดิฉันรอรูปเป็นชั่วโมงผ่านมาเจอรูปบอกเบนพนะครับมา
ทางเห็นงานมาเมื่อยๆอยู่ปฏิ
คือไม่ก็เก่า
กูแห้งเมื่อยกูว่าพอบอกเบนครับมา
ลุ้นโชคนะคะ
อันนี้วันนี้นะครับโฉมหน้าของคนขายบัตรหน้างานวันนี้นะ สองผัวเมียคู่ขวัญ สองผัวเมียคู่ขวัญถ้าวันไหนเห็นหน้าสองผัวเมียคู่นี้คืองานบอสเอง บอสล้อมสังกะสีเอง สาธุเด้อมือนี่คนหลายๆ เทิงหนางานเทิงออนไลน์ พอตรวจไปตรวจมาเสียงร้องตรวจผู้ดังปามมาก ซื้อเมื่อวานดูอันนี้ใช่ถ้าซื้อวันนี้ดูได้2 วัน ซื้อเมื่อนี้รับชมได้2 วันคือรับชมวันนี้และเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้อยากให้ชมอยู่เพราะเมื่อวานนี้มันเลิศ แต่วันนี้เลิศกว่าเนสกาแฟรับเชิญครั้งแรกบนเวทีโตเกียวนะปกติแล้วเนสกาแฟเนี่ยคือขึ้นแต่เวทีละครเวทีดีแต่วันนี้เดี๋ยวเนสกาแฟเจอแดนชายคนใหม่แดนหญิงคนใหม่ อยากเห็นเนสกาแฟร้องเพลงคู่กับใครวันนี้ เม้นมา อยากเห็นเนสกาแฟร้องเพลงคู่กับใครวันนี้ เม้นเข้ามา ได้ดูทุกคนแน่นอน เดี๋ยวนะ แม่รายการสีพระดำคือรายการอะไร
สีโพธิ์ดำ
เสียหน่อยของวง
ของตั้มค่ะ ตั้มแก้ม
ช่องวัน
ใช่ค่ะ
ใครจะเชิญไปออก
เก๋ ร้องเพลง
เอาหลอกเพลงดิ
มีร้องเพลงมีพูดคุยมีสนุกสนานเป็นทอล์กโชว์แบบ
โอ้ย ขาหลอกเพลงฉันว่าไหว
สนุกสนุก
ให้ฉันบอกได้บ่
ได้
ไม่อยากลอง
ว่าจะเป็นละครเถอะ
บางครั้งก็ทำเป็นละครบางครั้งก็ทำเป็นร้องเพลงแต่มันจะเป็นเหมือน feel ละครเพลง
เอามาลงอำเภอชุมพวงหน่อยเพื่อน เอาเมื่อวานนี้ชุมพวงได้ไปแล้วนี่
ว่ากับชุด เลิศอยู่นะสีโพธิ์ดำบอลคนดูเยอะ
อยากเห็นในกาแฟร้องเพลงคู่อะไรเพลงอะไรบัดนี้ มันมีเพลงหนึ่งอยู่นะว่าในกาแฟว่าฉันอยากร้องเพลงนี้คู่กับเธอพะนะในกาแฟว่าหยุดฉันมา อย่ามาหาลอง เพลงเอาเพลงนี้บดับพ่อกันมา ในกาแฟต้องหยุดนะบางที่
เพราะว่า ผู้เดียวลองผู้เดียวก็ลอง
ช่างทำผมไปรายการกับช่างศิลปินเนี่ย มาเลยแต่ใครซื้อตอนนี้ได้ลิงก์จากบอสบิ๊กเพื่อนฟินแลนด์เนกับสกาย เออว่ะ
เฮ้ย
สกายมันร้องเพลงเมาด้วย น่าจะได้อยู่นะ แม่ฉันโทรไม่ได้อยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรไม่รู้